บทบาทในหน้าที่ครูผู้สอนศิลปะได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ข้อตกลงในการพัฒนาตามมาตรฐานตำแหน่งที่กำหนดซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ด้านจัดการเรียนรู้ได้จัดทำหลักสูตรรายวิชาศิลปศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตรงตามหลักสูตรสมรรถนะและตัวชี้วัดที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้โดยออกแบบเนื้อหาให้สอดคล้องกับสภาวะในปัจจุบัน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติสร้างกิจกรรมสืบค้นหาคำตอบด้วยตัวเองโดยการผลิตสื่อการสอนสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษาเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนฝึกฝนทักษะการคิดและสร้างชิ้นงานอย่างง่ายด้วยตัวเอง ทำให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้การคิดการทำงานการแก้ปัญหาการเชื่อมโยงและการสื่อสารตามเกณฑ์ที่กำหนด ศึกษาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลเพื่อส่งเสริมทักษะประสบการณ์และดูแลช่วยเหลือให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ เรียนศิลปะแบบออนไลน์ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ คุณครูไพฑูรย์มีอะไรจะพูดคุยกับนักเรียนบ้าง เชิญเลยนะครับ
เออสวัสดีครับนักเรียน สัปดาห์ที่แล้วอะหลังจากที่พวกเราได้ดูภาพปริศนาแล้วอะซึ่งถ้ามองรวมๆแล้วก็คือภาพของศิลปินเอกของโลกที่วาดภาพโมนาลิซาศิลปินผู้นั้นก็คือลีโอนาร์โด ดาวินชีนั่นเอง
และเมื่อสถานการณ์คลี่คลายก็ได้วางแผนจัดบรรยากาศการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนซึ่งนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดและรับผิดชอบตนเองโดยปฏิบัติตนภายในห้องเรียนอย่างเคร่งครัดภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนร่วมออกแบบพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายนอกและส่งเสริมการพัฒนาคุณลักษณะที่ดีให้กับนักเรียนโดยสอดแทรกลงไปในกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้เป็นผู้มีคุณลักษณะที่ดีทั้งต่อตนเองผู้อื่นโรงเรียนและสังคมต่อไป ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จัดทำข้อมูลในระบบสารสนเทศของนักเรียนในรายวิชาที่สอนทำให้มีระบบข้อมูลสะดวกต่อการใช้งานและมีประสิทธิภาพ รับผิดชอบในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เพิ่มศักยภาพการจัดการเรียนรู้ทางศิลปะและส่งเสริมทักษะประสบการณ์ให้กับครูนักเรียนได้เรียนรู้ในกิจกรรมที่หลากหลายตามโครงการและกิจกรรมต่างๆทั้งภายในโรงเรียนและร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนา เพื่อพัฒนากิจกรรมทางด้านการเรียนการสอน และรับผิดชอบในตำแหน่งเลขานุการศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ จังหวัดสุพรรณบุรี พัฒนาส่งเสริมประสิทธิภาพครูผู้สอนศิลปะ โดยการจัดอบรม แนวทางการสร้างสื่อและการพัฒนาสื่อนวัตกรรมทางศิลปะ และร่วมเป็นวิทยากรให้กับสำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามเพื่อพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนในระดับประถมศึกษาแบ่งปันประสบการณ์และสร้างเครือข่ายทางการศึกษาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการเรียนรู้ให้กับเยาวชนต่อไป จากสถานการณ์วิกฤตจากไวรัสโควิด สิบเก้า แนวทางการจัดการศึกษาให้กับเยาวชนจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตตามวิถีใหม่โดยการนำระบบสื่อดิจิทัลมาขับเคลื่อนศาสตร์แห่งการสอนศิลปะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดชั้นเรียนและก่อเกิดประโยชน์สูงสุดในการเรียนรู้ของผู้เรียนบนพื้นฐานความปลอดภัยบนโลกออนไลน์ ในการดำเนินงานต้องใช้ประสบการณ์ทางศิลปะผสมผสานกับความรู้ทางเทคโนโลยีจัดทำบทเรียนออนไลน์ภายใต้ชื่อห้องเรียนยุวชนคนสร้างศิลป์ยุค New Normal โดยศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดเพื่อจัดสร้างหลักสูตรและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้รูปแบบการเรียนรู้สามารถแก้ปัญหาให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตในวิถีใหม่โดยการสร้างสื่อนวัตกรรมทางศิลปะในรูปแบบคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ประเภทจิตรกรรมเพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นบทเรียนออนไลน์โดยจัดวางในเว็บไซต์ยุวชนคนสร้างศิลป์และบูรณาการกับกิจกรรมออนไซต์โดยจัดกิจกรรมค่ายศิลปะเพื่อสร้างประสบการณ์ตรงให้กับผู้เรียน แล้วจัดการประกวดและจัดนิทรรศการศิลปะเพื่อสรุปและประเมินผล จากผลการดำเนินงานซึ่งเป็นที่ประจักษ์ว่านักเรียนสามารถเรียนรู้จากบทเรียนออนไลน์และสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมออกมาได้อย่างดีเยี่ยม สามารถก้าวข้ามภาวะวิกฤตในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ ซึ่งเป็นผลจากการออกแบบวางแผนกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมและสื่อนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพรวมถึงแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาทักษะและความคิดสร้างสรรค์ องค์ประกอบเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่งต่อการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ
เทคนิคการสอนของครูจะเริ่มที่ดูแบบก่อน แล้วก็ศึกษาอุปกรณ์ ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็ทำเป็นชิ้นใหญ่เลย
จะสอนรูปร่างสัดส่วน แล้วก็วิธีการจับดินสอปากกาที่ถูกต้อง
การวาดทิวทัศน์โดยใช้สีโปสเตอร์ ผมชอบการใช้เทคนิคนี้มากเลยครับ แล้วก็นำไปปฏิบัติใช้จริงในการแข่งขันทุกการแข่งขันเลยครับ
เป็นการเรียนแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับแรกสร้างหลักสูตรยุวชนคนสร้างศิลป์พอเราเรียนความรู้ทักษะเรียบร้อยเด็กก็จะสามารถทำงานได้แล้วเราจะวัดเขายังไงก็วัดด้วยการประกวดวาดภาพซึ่งเด็กๆสามารถสื่อสารกับเราทางไลน์ทางกลุ่ม Facebook ไว้เพื่อสำหรับนำเสนองานตรวจงานเช็คงานแล้วก็พบปะพูดคุย ให้คำปรึกษาทุกคนมีศิลปะในตัวเองไม่ว่าครูหรือเด็กแต่เขาจะค้นหาตัวตนได้แค่ไหนจะแสดงศักยภาพออกมาได้แค่ไหน